สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาดูโปรแกรมที่ชื่อว่า Curse Client Curse Client เป็นโปรแกรมที่สามารถทำให้คุณอัปเดต Add-on ได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น และสะดวกขึ้น โดยไม่กี่คลิกนะครับ อย่างแรกเลยคุณต้องไปสมัครที่เว็บ curse.com จากนั้นคุณก็กดตรง Curse Client ตรงนี้นะครับ ในที่ผมโชว์อยู่ตอนนี้ พอคุณดาวน์โหลดมาปุ๊บ คุณก็ install ลงไปเลย ไม่มีอะไรมากครับ ก็กดคลิก next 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 เสร็จแล้วคุณหน้าจอนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ให้คุณล็อกอินเข้าไป พอล็อกอินเข้าไปเสร็จแล้ว ตัวโปรแกรมมันก็จะหา มันก็สแกนอัตโนมัตินะครับว่า WoW อยู่ในเครื่องคุณน่ะ พอคุณล็อกอินเข้ามาปั๊บ หน้าจอนี้ก็จะโผล่ขึ้นมา พอหน้าจอนี้โผล่ขึ้นมา ตัวโปรแกรมนี้ก็จะบอกว่าเรามี add-on อะไรอยู่มั่ง ปัจจุบันตอนนี้ผมมีแค่4 add-on ถ้าเกิดโปรแกรมไหนที่ไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ หรือว่าเอาอัปเดตแล้ว มันก็จะโชว์ลักษณะอย่างนี้ขึ้นมา new version available นะครับ คุณก็แค่คลิกอัปเดต แค่นี้ครับ แล้วก็รอมันดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะ install ลงไปในโปรแกรมโฟลเดอร์ WoW เสร็จเรียบร้อยเลย ง่ายมากครับ เร็วด้วย โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งคอยหาในเว็บไซต์ว่า เอ้ย โปรแกรมไอ add-on ของเราแม่งอัปเดตยัง อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะหา add-on เพิ่ม คุณก็สามารถกดตรงแท็บข้างบนตรงนี้ที่เขียนว่า get more add-on นะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งมันก็จะโหลด list ของ add-on ทุก add-on เลยที่มีอยู่ในเว็บไซต์ WowCurse ซึ่งอาจจะรอนานนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปโชว์อีกวิธีหนึ่งการโหลดวิธีโหลดอีกแบบหนึ่งแล้วกัน วิธีโหลดอีกแบบหนึ่งก็คือจากเว็บไซต์ สมมุติว่าเอ้ยเราไม่อยากเข้าจากตรงนี้ หรือว่ามันช้าอะไร เพราะบางทีมันก็ช้ามากนะครับ ถ้าเกิดเอ๊ะเราอยากจะดู add-on เล่นๆอะไรเงี้ย เราก็เข้าไปดูได้ที่ WowCurse เนี่ยครับ พอเราเข้าดูแล้ว สมมุติว่าผมถูกใจ add-on ตัวนี้ขึ้นมา ผมก็กดเนี่ยคลิกเข้าไปที่ add-on ขึ้นมา มันก็จะโผล่ไปหน้า add ของ add-on ตัวนั้นๆนะครับ สมมุติเอ้ยโอ้โห add-on นี้ถูกใจใช่เลย ผมอยากมาลองใช้ วิธีดาวน์โหลดและ install ผ่าน Curse Client ก็คือกดตรงนี้ครับ install WoW Curse Client เรากดคลิกเข้าไป แล้วมันก็จะบอกว่าเดี๋ยวอีก2วิ3วิโปรแกรมคุณก็จะดาวน์โหลด มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมาก็ไม่เป็นไรครับ กด เปิดไป แล้วมันก็จะโผล่หน้านี้ขึ้นมาครับ ดาวน์โหลด แค่นี้ครับ จบแล้ว